มาแชร์ประสบการณ์จริงการเป็นลูกค้า POEM นะคะ แล้วก็มา try on ของที่ได้จาก POEM กัน disclaimer ก่อนว่าคลิปนี้ไม่ต้องการจะ blame ใคร เป็นความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัว เป็นของช้อปปิ้งที่ได้มาจากงานเซลล์ของ POEM นะคะ จัดที่เอราวัณนะ ได้มาทั้งหมด สาม ตัวค่ะ สอง ตัวแรกที่ได้มาจะเป็นกางเกงนะคะ cutting กางเกงเขาอะมันดีนะ ปกติถ้าเราไปงานเซลล์เราก็จะเจอแบบการบริการที่แบบต้องเร่งรีบต้องอะไร แต่วันนั้น POEM ที่เป็น POEM sale อะได้รู้สึกแบบเขาเร่งรีบไปเลยหรือเขาจะต้องวัดตัววัดไซส์นู่นนี่นั่น ให้คำแนะนำแบบดีมากนะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวกางเกงนะคะ ที่เป็นเหมือนแบบเป็นผ้ายีนนะคะ cutting ก็คือเลิศมาก มันจะเป็น feel ขาเดฟๆหน่อย ช่วงเอวอ่ะมันจะมีความขึ้นมาเป็นเอวสูงนะคะ แบบสบายๆวันปกติวันธรรมดาอันเนี้ยก็คือได้เลย ครั้งหนึ่งหลังจากงานเซลล์เราเดินที่เกสรแล้วก็เจอพนักงานที่เขาอยู่ในงานเซลล์เราก็ทักเขาว่าคุ้นหน้าจังเลย เล็งไปเห็นในมือเขาเขาถือเสื้อสูทที่เป็นเสื้อสูทของ POEM อยู่ เราก็บอกอ๋อจำได้แล้วน้องคนที่แบบวัดตัวให้พี่ เขาก็ยิ้มทักทายแล้วก็สวัสดีครับ อย่างเงี้ยความ nice ของพนักงาน POEM มันมีออกมาถึงนอกร้านนะ <laughs> สำหรับเราอะนะ อันนี้เป็นตัวที่สองนะคะ feel เหมือนกระเปงไหมมันจะเป็นกระโปรงก็ได้ เป็นกางเกงก็ได้ เพราะว่ามันมีความแบบตึ๊ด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 อย่างนี้ออกมาแล้วค่ะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบ feel ประมาณนี้นะคะ นี่ ตอนแรกคิดว่าจะ boy ๆ แต่นี่ก็คือออกมาเป็นหญิงๆได้เหมือนกันเนาะ ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวที่ใส่ยากที่สุดนะคะ แล้ววันนั้นที่พนักงานเนี่ยมาช่วยยัดลงไปนะคะ แล้วก็ช่วยใส่นะคะ เพราะว่ามันจะมีความซับซ้อนของผ้านิดที่จะต้องเอาแขนซ้ายสอดลงรู เอาแขนขวาสอดลงรู แล้วให้ข้างหลังเนี่ยมันเป็นแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ เขาก็ไม่ได้ทิ้งไม่ได้เทแล้วนะ เพราะว่ากลับมาเราจะต้องเป็นคนใส่เอง ไม่มีพนักงานอยู่ร่วมด้วยนะคะ ออกมาเป็นลุคนี้นะคะ ดูมีความเป็น POEM มีความเป็นผู้หญิงมากที่สุดแล้วสำหรับเรานะคะ ลงตัวที่สุดนะคะ แล้วก็ใส่ออกมาสวยแบบนี้ก็รู้สึกว่าอ้าได้เป็นสาว POEM มีความรู้สึกว่าเป็นสาว POEM มันเป็นการบริการที่เขาใส่ใจลูกค้าดูแลลูกค้าดีตอบคำถามแบบเต็มใจนะคะ ไหนหาไม่เจอเขาก็ผายมือชี้ มีถามว่าไซส์ไหน สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบอยู่ตรงไหนเขาตอบได้หมดนะคะ มันไม่ได้ขาดตกบกพร่อง และมันเกินกว่าบริการที่งานเซลล์ปกติเขาแบบทำกันเออถ้าสักวันหนึ่งเราอยากจะเข้าไป เราอยากจะเจอพนักงานแบบนี้แหละหวังว่าคลิปนี้คงจะแบบเป็นข้อมูลให้ทุกคนสำหรับใครที่อยากจะไปงานเซลล์หรืออยากจะซื้อเสื้อผ้าจาก POEM นะคะ หรือถ้าใครมีประสบการณ์ใดๆเกี่ยวกับการเข้าช็อป POEM นะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ที่ข้างล่างนี้นะคะ